สวัสดีค่ะทุกคนค่ะวันนี้มาพบกันเหมือนเช่นเคยนะคะในวันพุธที่ 29 พฤษภาคมปี 2567 ค่ะวันนี้ช่องมามี Oscar มาอัปเดตราคาข้าวเหมือนเช่นเคยนะคะอัปเดตด่วนๆเลยทุกคนกรี๊ดนะกรี๊ดลั่นเลยนะข้าวเปลือกหอมมะลิค่ะตันละ 20,000 บาททุกคนค่ะฟังไม่ผิดนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าจังหวัดไหนและจังหวัดของทุกคนราคาเท่าไหร่เดี๋ยวเรามาเริ่มรายการแรกกันเลยค่ะ ข้าวเปลือกเจ้านาปรังนะคะปี 2567 ค่ะจังหวัดนครสวรรค์ 11,500 บาทถึง 12,500 บาทจังหวัดพิจิตร 11,900 บาทถึง 12,300 บาทจังหวัดกำแพงเพชร 11,400 บาทถึง 12,200 บาทจังหวัดพิษณุโลก 11,000 ถึง 13,000 บาทจังหวัดสุพรรณบุรี 12,900 บาทถึง 13,100 บาทจังหวัดสุโขทัย 11,500 บาทถึง 11,600 บาทจังหวัดเพชรบูรณ์ 11,500 บาทถึง 12,000 บาทจังหวัดพระนครศรีอยุธยา 12,000 บาทถึง 12,300 บาทจังหวัดชัยนาท 12,100 บาทถึง 13,000 บาทจังหวัดอุทัยธานี 11,500 บาทถึง 12,000 บาทจังหวัดฉะเชิงเทรา 12,200 บาทถึง 12,600 บาทจังหวัดอุตรดิตถ์ 11,800 บาทถึง 12,200 บาทจังหวัดปราจีนบุรี 12,500 บาทจังหวัดลพบุรี 11,900 บาทถึง 12,300 บาทจังหวัดนครนายก 12,500 บาทปรับลดลงมา250 บาทนะคะจังหวัดปทุมธานี 11,500 บาทถึง 12,200 บาทจังหวัดนครปฐม 11,800 บาทถึง 12,200 บาทปรับลดลงมา200 บาทค่ะจังหวัดอ่างทอง 11,500 บาทถึง 11,800 บาทจังหวัดสิงห์บุรี 12,700 บาทถึง 13,000 บาทจังหวัดราชบุรี 12,800 บาทถึง 12,900 บาทจังหวัดกาญจนบุรี 11,500 บาทค่ะ รายการต่อมานะคะข้าวเปลือกหอมมะลิค่ะทุกคนค่ะณปี 2566/67 นะคะจังหวัดสุรินทร์ 11,000 ขออภัยค่ะจังหวัดสุรินทร์ 15,700 บาทถึง 16,500 บาทจังหวัดนครราชสีมา 15,800 บาทถึง 16,000 บาทปรับลดลงมา500 บาทนะคะจังหวัดอุบลราชธานี 14,700 บาทถึง 15,800 บาทปรับเพิ่มขึ้นมา300 บาทค่ะจังหวัดศรีสะเกษ 15,300 บาทถึง 16,200 บาท จังหวัดบุรีรัมย์ 15,400 บาทถึง 16,000 บาทจังหวัดร้อยเอ็ด 15,500 บาทถึง 16,000 บาทจังหวัดมหาสารคาม 16,000 บาทถึง 16,400 บาทจังหวัดยโสธรนะคะ 17,500 บาทถึง1 ขออภัยค่ะถึง 20,000 บาทค่ะทุกคนค่ะ สุดยอดเลยนะคะ จังหวัดชัยภูมิค่ะ 14,000 บาทถึง 15,000 บาท จังหวัดอำนาจเจริญ 16,000 บาทถึง 17,000 บาท จังหวัดนครพนม 14,000 บาทถึง 16,200 บาท จังหวัดสกลนคร 14,500 บาทถึง 16,000 บาท จังหวัดกาฬสินธุ์ 15,500 บาทถึง 16,000 บาท จังหวัดขอนแก่น 15,000 บาทถึง 15,900 บาท จังหวัดอุดรธานี 13,000 บาทถึง 15,600 บาท จังหวัดหนองบัวลำพู 15,500 บาท จังหวัดหนองคาย 14,000 บาทถึง 15,500 บาท จังหวัดมุกดาหาร 15,000 บาทถึง 15,500 บาท จังหวัดเลย 12,500 บาทค่ะ รายการต่อมานะคะข้าวเปลือกปทุมธานีนาปลังค่ะ ปี 2567 นะคะ จังหวัดลพบุรี 13,400 บาทถึง 13,900 บาท จังหวัดสุพรรณบุรี 15,300 บาทถึง 15,500 บาท จังหวัดชัยนาท 15,000 บาท จังหวัดสิงห์บุรี 15,400 บาทถึง 15,600 บาท จังหวัดอุตรดิตถ์ 16,100 บาทถึง 16,200 บาท จังหวัดปทุมธานี 15,800 บาท จังหวัดราชบุรี 15,400 บาทถึง 15,600 บาท จังหวัดนครนายก 15,000 บาทค่ะ รายการต่อมานะคะข้าวเปลือกเหนียวเมล็ดยาวนะคะณปี 2566/67 ค่ะ จังหวัดขอนแก่น 14,000 บาทถึง 14,700 บาท จังหวัดสกลนคร 13,700 บาทถึง 14,500 บาท จังหวัดกาฬสินธุ์ 14,500 บาทถึง 14,800 บาท จังหวัดอุบลราชธานี 13,500 บาทถึง 14,000 บาท จังหวัดมหาสารคาม 14,000 บาทถึง 14,200 บาท จังหวัดร้อยเอ็ด 12,500 บาทถึง 13,000 บาท จังหวัดชัยภูมิ 13,000 บาทถึง 14,000 บาท จังหวัดหนองบัวลำพู 14,700 บาท จังหวัดหนองคาย 14,100 บาทถึง 14,700 บาท จังหวัดเลย 12,000 บาท จังหวัดมุกดาหาร 14,500 บาทค่ะ รายการต่อมานะคะ ข้าวเปลือกเหนียวเมล็ดคละค่ะนาปี 2566/67 นะคะ จังหวัดนครพนม 1,800 บาทถึง 11,000 บาท จังหวัดเลย 10,000 บาท จังหวัดอำนาจเจริญ 12,500 บาทถึง 13,300 บาทค่ะ ต่อมานะคะเป็นรายการสุดท้ายสำหรับวันนี้นะคะ ข้าวเปลือกเหนียวเมล็ดคละนาปลังค่ะ ปี 2567 จังหวัดหนองคาย 11,200 บาทถึง 12,700 บาท จังหวัดสกลนคร 12,500 บาทถึง 12,700 บาท จังหวัดมหาสารคาม 12,000 บาท และจังหวัดอุดรธานี 12,500 บาทถึง 12,700 บาทค่ะ ทุกคนค่ะมามี Oscar นะคะ ชาวนาคนนี้ได้นำเสนอจบลงไปแล้วค่ะ ต้องขอขอบคุณข้อมูลดีๆ นี้จากกรมการค้าภายในขอขอบพระคุณอย่างสูงค่ะ มีความคิดเห็นอย่างไรนะคะ พื้นที่ของทุกคนราคาเท่าไหร่ อย่าลืมร่วมกันคอมเมนต์กันเข้ามานะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยค่ะ แล้วพบกันคลิปหน้านะคะ ขอบพระคุณทุกคนมากค่ะ